ผมจะไม่ตัดต่อนะ เลื่อนเอาเลยนะครับ สำหรับท่านใดที่ทำไม่เป็นนะครับ ก็ส่งมาซ่อมได้นะครับ ตรงไหนที่มันมี เริ่มขึ้น ตัวดำๆนะเป็นคราบเป็นขี้เกลือเป็นเนี่ย เราก็ขูดให้หมดเลยนะครับ ถ้ามันเป็นเยอะแล้วมันขาดแล้วเราก็ใช้วิธีการ ต่อสายโยงสายเอานะครับ จ้ำ อาจจะจำเป็นเส้นเลยก็ได้นะ แต่ถ้ามันเล็กมากเอาเราอาจจะต้องปอกสายจ้ำเป็น ไส้มันนะครับ นี่นะ แล้วตรงไหนที่มันมันมันเริ่ม มีปัญหาอะไรอ่ะมันจะขูดง่ายนะครับ มันไม่ต้องออกแรงไง ตรงไหนที่เป็นดำๆเราก็ขูดออกให้หมด ไฟมันจะได้ไม่กระโดดข้ามนะครับ เอาทินเนอร์เก็บรายละเอียดอีกทีหนึ่ง นะครับแปรง ทองเหลือง เงาวับเลย เอาให้หมดจดนะครับ งานจะได้ไม่ติดกลับ ถ้าเอาแค่พอใช้ได้มันก็ใช้ได้เลย แต่จะเอาให้ทน มันต้องเน้นคุณภาพหน่อย นี่นะ ดูตรงไหนดำๆตรงไหนดำๆสักทีเนอร์อีกสักทีหนึ่ง เสริมตะกั่วไปอีกนิดนึง ครับตรงไหนที่มันเริ่มมีปัญหาตรง ขาอุปกรณ์นะใส่เพิ่มไปหน่อยนึง โอเค ไป อืม ผมจะประกอบไปลองให้ชมกันก่อนนะครับ อ้าว ลืมใส่ตัวนี้นะ ประกอบยังไงล่ะ ใส่ไปก่อนเนาะ ใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนอย่างนี้ แน่นอีก ก็เคลือบวานิช ถ้าซ่อมเสร็จเนี่ยต้องเคลือบวานิชข้างล่างก่อนเนาะเคลือบยาแล้วก็ อัดซิลิโคนหรือว่ากาวอะไรก็แล้วแต่ซิลิโคนก็ได้นะครับ ข้างๆนะครับกันน้ำเข้าอีกชั้นหนึ่งจริงๆเคลือบวานิชแล้วน้ำก็เข้าไม่ได้นะ จับจุ่มน้ำเลยยังไม่เป็นไรเลย จุ๊บ ติดอะไรล่ะ น็อตอยู่ไหนน็อต น็อตไม่รู้อยู่ไหน สักข้างกันนะ โอเคคลิปผมจะตัดเป็น อี พี อี พี นะครับเดี๋ยว ไปลองกันนะครับใน อี พี ต่อไปนะครับเดี๋ยวผมเอาไปลองนะครับติดตาม อี พี ต่อไปนะครับลองให้ชมก่อน